กันนะคะ ข้าวมื้อวันนี้ <laughs> เพิ่งกินข้าวนะคะ มีข้าวนึ่งนะคะ มีข้าวสวย ยำปลากระป๋อง แกงหมู ยำหน่อไม้นะคะ พี่น้อง กินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ ข้าวที่แสนอร่อยอร่อย กินสายก็เลยต้องว่าเป็นข้าวที่อร่อยนะคะ พ่อสอนไว้นะคะ สมัยพ่อหม่อนสอนไว้ให้กินข้าวมื้อที่อร่อยที่สุดในปัตตภีข้าวเหนียว <laughs> ยำหน่อไม้ค่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ มากินด้วยกันสงสารนะคะเนาะ น้ำท่วมพะเยาอีกแล้ว อีสานเหนือใต้ไปหมดนะคะ พายุนะคะ เสาร์นี้ไม่รู้ได้ขายของไหม เสาร์ผ่านมาก็ไม่ได้ขายนะคะ ขอทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองมีความสุขในทุกๆวันเด้อจ้ะ แกงหมูแกงหมู ปลากระป๋องนะคะยำปลากระป๋องเอาข้าว ข้าว ข้าวนึ่งนะคะอุ่นนะคะ อุ่นแล้วติดข้าวเหนียวหน่อยเนี่ยข้าวเหนียวมันไม่ขาวนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อจะอากาศร้อนมากเลย อืม ดูท้องฟ้าอากาศสิคะ ป๊าดโถมากินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง กินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกันแซ่บๆเด้อจ้ะ นี่แหละ ญาติยานะคะ ทอดหมูมันทอดแล้วสองรอบนะคะเนาะ ทอดแล้วไม่ได้กิน แล้ววันนั้นทอด ทอดแล้วมัวแต่ทำอะไรนะ ก็เลยนะคะ ไหม้นะคะ พอดีไม่กินก็เอามาทอดอีกนะคะ ก็เลยสีไม่ไหม้นะคะ <laughs> ยำปลากระป๋องนะคะ นี่แหละนะคะ กินข้าวด้วยกันเด้อ